สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปชิมไอศครีมเจลาโต้พรีเมียมแบบโฮมเมดอร่อยอร่อยสไตล์อิตาเลียน ในบรรยากาศร้านสุดเก๋สไตล์ยุโรปที่ร้าน Gelato Finale กันนะคะ ร้าน Gelato Finale เป็นร้านขายไอศครีมเจลาโต้ที่ตกแต่งด้วยสีเหลืองสดใสทั้งภายในและภายนอกร้านเลยล่ะค่ะ ภายในร้านจะตกแต่งด้วยสไตล์ยุโรปสีสันสดใสด้วยภาพวาดบนผนังสวยๆ บรรยากาศโปร่งโล่งและมีโต๊ะเก้าอี้ให้เราได้เลือกนั่งแบบชิลๆอีกด้วยล่ะค่ะ ไอศครีมของที่นี่จะเป็นไอศครีมเจลาโต้แบบโฮมเมดสไตล์อิตาเลียน ที่มีรสชาติของไอศครีมให้เลือกชิมมากกว่า หกสิบ ชนิดกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากไอศครีมแล้วที่นี่เขายังมีเค้กโฮมเมดสไตล์ออสเตรียนและเครื่องดื่มให้ลองเลือกชิมกันอีกด้วยนะคะ ไอศครีมเจลาโต้นี้มีความแตกต่างจากไอศครีมทั่วไปก็คือ ไอศครีมเจลาโต้นั้นจะมีไขมันต่ำเนื่องจากใช้นมโคสด และใช้ครีมน้อยกว่าไอศครีมแบบอื่นๆค่ะ และไอศครีมเจลาโต้นั้นยังมีเนื้อที่เนียนนุ่มและมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าอีกด้วยล่ะค่ะ ร้านเจลาโต้ ฟินาเล่ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง สี่สิบหก ซึ่งอยู่ข้างๆห้างโรบินสันบางรักนี่เองค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา เก้าโมงครึ่งในช่วงเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่งในช่วงเย็นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทานไอศครีมหรืออยากเพิ่มประสบการณ์ในการทานไอศครีมแบบเจลาโต้แล้วก็ เราขอแนะนำว่าร้านเจลาโต้ ฟินาเล่จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ในการทานไอศครีมแบบเจลาโต้เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอให้ทุกคนเชื่อว่า ทุกเรื่องราวล้วนเป็นเรื่องยากก่อนที่จะเป็นเรื่องง่ายเสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ